ประจำสัปดาห์วันที่ 19-25 ธันวาคม 2565 ของคนที่เกิดแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเนอะเนื่องจากหมอไม่สบายสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ลืมที่จะทำคลิปให้กับทุกๆคนเป็นแนวทางและ guideline ในการใช้ชีวิตนะคะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าสำหรับ ดวงประจำสัปดาห์ 19-25 ธันวาคม 2565 เนาะของคนเกิดแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นคนเกิดวันจันทร์นะ คนเกิดวันจันทร์ดูจากพลังงานต้องบอกว่าอาจจะมีเอาเงินเก็บมาใช้บ้างในช่วงเวลานี้นะคะ บริหารจัดการดีๆไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะคะ ในสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินนะ ในขณะเดียวกันต้องบอกคุณงามความดีที่คุณสร้างมาจะส่งผลต่อตัวคุณนะ เพราะฉะนั้นเร่งสร้างบุญสร้างกุศลไว้เลยส่งผลต่อตัวคุณอย่างแน่นอนนะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารสัปดาห์นี้อาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรืออาจจะมีเด็กนะมาเกี่ยวข้องกับคุณ ถ้าโสดอยู่สถานะไม่ชัดเจนนะ หรือแม้กระทั่งมีคู่แล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีเด็กมาจีบนะ หรือไม่ก็ต้องบอกว่าใครที่หวังลูกมีโอกาสที่จะมีสัญญาณดีๆว่าอาจจะมีข่าวดีว่าจะมีลูกเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธค่ะคนที่เกิดในวันพุธต้องบอกเลยสัปดาห์นี้หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยนะ เป็นคนเก่งมีความสามารถศักยภาพสูงมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีโอ้โหดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะสัปดาห์นี้มีโอกาสได้เงินได้ทอง มีเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสาย โอกาสทางการเงินโดดเด่นมากๆ มีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสค้าขายก็ร่ำรวย มีโอกาสมีเงินไหลเข้ารัวๆนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้อาจจะได้เที่ยวนะ มีเกณฑ์ได้เดินทางต่างประเทศหรือได้ท่องเที่ยวนะคะ ชีวิตชิลๆสบายๆ หรือคุณอาจจะหยุดงานแล้วก็ได้นะ หรือว่า ได้ลาหยุดแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน ได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะ แฮปปี้ดีด้าเลย ในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการท่องเที่ยวแห่งการพักผ่อนของคุณเลยนะ ต่อมาค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะ คนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือว่ามีเรื่องที่ต้องแก้ไขมีความท้าทายเข้ามาในชีวิตเยอะอยู่เหมือนกันนะ หรืออาจเป็นสัปดาห์ของการเคลียร์นะเรื่องของงานเรื่องของ สิ่งที่ต้องจัดการนะคะแต่มันมีทางออกทางแก้อยู่นะ ค่อยๆเคลียร์ไปทีละเปลาะทีละเปลาะเดี๋ยวมันก็เสร็จเองนะคะอย่าคิดมากหรือกังวลใจจนมากจนเกินไปนะคะ สุดท้ายค่ะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องจัดการสะสางแก้ไขเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ไพ่ขึ้นพลังงานว่าคุณจะทำมันสำเร็จนะ ขอแค่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็จัดการทำให้เต็มที่โอกาสที่จะสำเร็จคลี่คลายทุกอย่างได้ผ่านพ้นไปด้วยดีมีอยู่แล้วยินดีด้วยนะคะ